สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของความพร้อมก่อนเกมในโปรแกรมบอลถ้วยนะครับที่เราต้องพบกับ Liverpool นะครับซึ่งทางเอริก เทนฮากครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าภาพรวมเนี่ยเรามีสัปดาห์ที่ดีนะเนื่องจากว่าผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นในรายของฮอยรุนแม็กไววานวิซาก้าก็มีส่วนกับการฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วนะครับซึ่งรายชื่อที่มีการกล่าวมาแล้วก็ทัพนักเตะชุดเดิมที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บก็มีการลงซ้อมใน session ล่าสุดแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ลงฝึกซ้อมตามปกตินะครับจุดหนึ่งก็หวังว่าทางนักเตะเหล่านี้จะพร้อมลงเล่นได้นะครับในเกมพบกับ Liverpool นะฮะจริงๆมันยังเหลืออีกการฝึกซ้อมกระบวนการหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็จะมาเช็คกันดูอีกรอบนะครับว่าภาพรวมแล้วนักเตะเหล่านี้นะครับจะมีการฟื้นตัวแล้วก็พร้อมที่จะลงสนามหรือเปล่าแต่ภาพรวมตอนนี้ทุกอย่างมันดูดีมากครับยังไม่สามารถ confirm ได้แบบ 100% นะครับต้องรอลุ้นกันในรายของทางเมสันเมาส์นะครับทอมฮีตันกลับมาแล้วเมสันเมาส์ลงซ้อมกับเราได้ทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็มี session เต็มๆที่ทางเมสันเมาส์มีส่วนร่วมกับทีมนะครับดังนั้นมันก็เลยดูเป็นสิ่งที่ออกมาดีมากๆนะครับในเวลานี้นะส่วนเรื่องของมาคาร์แรชฟอร์ดครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเปเชเทนฮากบอกว่าแรชฟอร์ดยังเป็นส่วนหนึ่งกับโปรเจกต์ของแมนยูในอนาคตนะครับแล้วก็ณปัจจุบันด้วยนะซึ่งเราไม่ได้มีการต่อสัญญากับทางแรชฟอร์ดไปเมื่อไม่นานมานี้เพื่อเตรียมขายหรือมีความตั้งใจขายแรชฟอร์ดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับการต่อสัญญาเนี่ยมันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าทางสโมสรก็คาดหวังให้แรชฟอร์ดอยู่กับทีมไปอีกหลายปีด้วยกันนั่นคือสิ่งที่เทนฮากให้สัมภาษณ์มาแล้วก็พยายามสื่อนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกระแสเกี่ยวกับการย้ายทีมเนี่ยในตอนนี้มันก็ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลืออยู่นะครับจริงๆมันก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวลือนะเราก็ต้องรอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์ซึ่งถ้าเกิดเราจะมาหาคำตอบจากเทนฮากมันเป็นเรื่องยากมากครับที่กุนซือของทีมจะมีการตอบเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการซื้อขายนักเตะนะครับถ้ามันแบบไม่มีอะไรชัดเจนจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ตอบเลยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่ตลาดเปิดด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวก็ไม่สามารถ confirm ได้ส่วนเทนฮากเขาก็ชี้แจงได้แบบชัดเจนว่าแรชฟอร์ดจะอยู่กับทีมต่อไปนะฮะในเชิงประมาณนั้นนะครับกระแสข่าวอื่นๆครับเกี่ยวกับลิซานโดรมาร์ติเนสซึ่งมีการระบุออกมานะครับว่ามาร์ติเนสยังจะไม่พร้อมกับการมาช่วยทีมแบบเต็มตัวในช่วงปลายเดือนนี้นะครับถึงแม้ว่า จะได้ยินข่าวว่าทางมาร์ติเนสกำลังกลับมาแล้วมาร่วมซ้อมแล้วนะครับแล้วก็มี list รายชื่อในทีมชาติด้วยแต่ภาพรวมทั้งหมดเขายังไม่ 100% ครับการไปอยู่กับทีมชาติเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับเป็นการพักฟื้นด้วยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเตะมากกว่านั่นเองมากกว่าที่จะอยู่กับสโมสรนะครับในช่วงทีมชาตินะครับคืออาจจะลงซ้อมได้แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะมีการลงซ้อมแบบเข้มข้นได้นั่นเองนะครับเป็นการลงซ้อมสักประมาณ 5-10% เท่านั้นนะครับยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องมีการลงซ้อมแบบ session หนักๆเข้าปะทะหนักๆยังไม่ถึงขั้นนั้นแน่นอนแล้วก็น่าจะพร้อมเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงท้ายๆของซีซั่นไปเลยนะครับหรืออาจจะไม่พร้อมเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเจ็บอีกก็ยาวอีกนะครับส่วนในรายของจอห์นนี่อีแวนนะครับจริงๆอีแวนมีเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บอาจจะไม่หนักมากแต่มันรบกวนอีแวนมาราวๆ 2-3 เกมแล้วนะครับเป็นอาการบาดเจ็บเล็กๆนะฮะที่มันรบกวนซึ่งทำให้เราจะได้เห็นว่าอีแวนมักจะโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับเพื่อเป็นการป้องกันอาการบาดเจ็บในแต่ละเกมในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เจ้าตัวได้รับโอกาสนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของอายุเริ่มมากด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือสภาพร่างกายที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ทางสโมสรก็ต้องจับลงเล่นนะครับเนื่องจากตัวเลือกในการลงสนามเนี่ยมันไม่เหลือแล้วนะครับและในช่วงที่มันมีโปรแกรมทีมชาติมันก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะฮะที่อีแวนเนี่ยจะได้แบบมีการผ่อนคลายบ้างจะได้มีการพักฟื้นเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บนี้นะครับถ้าเกิดอีแวนเจ็บไปอีกเจ็บซ้ำไปกับพวกตัวหลักที่เจ็บไปก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะไม่เหลือกองหลังตัวกลางให้เลือกใช้เลยนะครับเหลือน้อยลงละนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองแล้วนะครับนี่คือตัวเลือกที่5แล้วนะคือแบบเรามีการหมุนเวียนแนวรับในซีซั่นนี้เยอะมากๆนะครับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติละจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราต้องไปนั่งประเมินแล้วก็ต้องคิดวิเคราะห์อย่างหนักจริงๆนะครับในช่วงฤดูกาลหน้าว่าต้องเสริมต้องหาคนที่มีประวัติอาการบาดเจ็บน้อยหรือหาตัวสดๆใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่านะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับและในส่วนของรูปแบบการเล่นครับที่สื่ออังกฤษหลายๆสื่อได้มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับสื่อส่วนใหญ่วิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่า Manchester United น่าจะมีวิธีการเล่นแล้วก็ระบบการเล่นโดยเฉพาะวิธีการเล่นในรูปแบบแบบเดิมๆเหมือนกับหลายเกมที่ผ่านมานะครับโดยที่เกมก่อนหน้านั้นนะครับแมนยูก็พยายามที่จะเน้นเกมรับนะครับรับแน่นรอโต้กลับนะครับแล้วก็ฉกฉวยจากความผิดพลาดของคู่แข่งที่ดันขึ้นมาสูงนะครับซึ่งในเกมวันนี้เป็นเกมที่เจองานหนักนะฮะก็น่าจะไม่ต่างกันในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับและยิ่งแมนยูมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะค่อนข้างเยอะ Liverpool ก็มีแต่ว่าแมนยูเนี่ยก็หนักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของรูปแบบการเล่นที่มันก็กระท่อนกระแท่นอยู่แล้วอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือการตั้งรับไว้ก่อนนะครับแล้วก็เล่นเกมสวนกลับอย่างที่เคยเป็นมานะครับต้องอดทนนะในการเล่นเกมรับนะฮะแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้นะครับพยายามทำเกมรับให้มันแข็งแกร่งมีข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุดนะครับและเวลาสวนกลับนะครับก็หวังว่า พวกผู้เล่นแนวรุกของแมนยูเนี่ยจะทำได้ดีนะแน่นอนครับว่าการเจอกับ Liverpool เราต้องยอมรับครับว่าถ้าเกิดไปเล่นเกมรุกใส่เนี่ยแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบการเล่นนะตอนนี้มันก็เป็นเรื่องยากนะที่แมนยูจะมีการเล่นเกมรุกใส่ Liverpool แล้วก็หาโอกาสการจบสกอร์ในระดับที่เยอะมากๆนะครับทำใจไว้ได้เลยครับว่าแมนยูมีโอกาสยิงค่อนข้างน้อยแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกมโต้กลับซะมากกว่าในยามที่นักเตะของ Liverpool ดันขึ้นสูงนะครับไอ้จังหวะที่แมนยูโต้กลับเนี่ยอย่างที่บอกกันไปครับก็คือหวังว่าแนวรุกของแมนยูจะใช้โอกาสไม่เปลืองส่วนในแต่ละครั้งมีลุ้นมีโอกาสการยิงนะครับแล้วก็อาจจะเน้นในเรื่องของการทำประตูได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะรับแน่นโอกาสน้อยก็จริงแต่ขอให้มันแบบมีลุ้นถึงขั้นเป็นประตูได้ก็พอนะครับนี่คือสื่อในอังกฤษส่วนใหญ่เขาจะมีมุมมองเรื่องของรูปแบบการเล่นแบบนี้นะฮะที่แมนยูน่าจะใช้พบกับ Liverpool นะครับไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะฮะถ้าไปเปิดหน้าแรกแมนยูของเราในสภาพแบบนี้ครับยอมรับตามตรงนะฮะว่าก็น่าจะเละนะฮะอาจจะมีทรงคล้ายๆกับเกมนัดก่อนหรือเกมพบกับซิตี้อย่างเงี้ยนะฮะเราก็ต้องเล่นแบบนั้นไปก่อนนะครับเปิดหน้าแรกก็มีโอกาสเละมากนะครับส่วนประเด็นของเบนนี่แมคคาร์ธีนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของเบนนี่แมคคาร์ธีนะครับที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ที่แบบพูดถึงอนาคตของเจ้าตัวนะครับเจ้าตัวเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าในอนาคตเขาเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับไปรับงานเป็นผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวเจ้าตัวเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับแล้วก็เขารอในช่วงที่เวลาที่เหมาะสมแหละประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับมีเรื่องของการกล้าตัดสินใจมีภาวะผู้นำมากขึ้นก็หวังว่าสักวันเนี่ยเขาจะได้กลับไปมีประสบการณ์ในรูปแบบการเป็นผู้จัดการทีมอีกครั้งนะฮะซึ่งณปัจจุบันเบนนี่แมคคาร์ธีก็เป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนยูแล้วก็เน้นในเรื่องของการติวเกี่ยวกับผู้เล่นเกมรุกเนาะแล้วก็นักเตะหลายๆส่วนแหละที่ต้องเติมขึ้นมาเล่นเกมรุกนะฮะคือประเด็นอยู่ที่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีการตั้งข้อสงสัยว่าเอริก รัมซี่ไปแล้วนะครับล่าสุดนะฮะก็ไปคุมทีมในลีกอเมริกานะครับแล้วก็ล่าสุดเบนนี่แมคคาร์ธีให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็เหมือนกับว่าเตรียมย้ายออกจากทีมไปอีกคนหรือเปล่าและมันก็โยงไปอีกว่าหรือทีมงานโค้ชเหล่านี้เขารู้ว่าในอนาคตเนี่ยพวกเขาอาจจะโดนเปลี่ยนแปลงก็ได้เปลี่ยนแปลงยกชุดครับผู้จัดการทีมผู้ช่วยทีมงานสตาฟโค้ชต่างๆนะฮะเพราะว่าแค่เบื้องหลังก็โดนไปเยอะพอสมควรในอนาคตทีมงานเบื้องหน้าก็ไม่น่าจะรอดอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะมันก็เลยมีการตีความไปประมาณนี้นะครับอ่ะก็นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจส่วนประเด็นของทางแดนแอสเวิร์ดนะครับเดวิดออนสตีนนะครับโดย The Atlantic ก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าเขาก็ยังไม่รับทราบเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว สำคัญใดๆระหว่างนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูในการดึงตัวแดนแอสเวิร์ธเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาคนใหม่ของสโมสรแมนยูนะครับซึ่งออนสตินบอกว่าเขาก็ได้เห็นรายงานเกี่ยวกับว่านิวคาสเซิลพยายามเร่งกระบวนการการย้ายของแดนแอสเวิร์ธให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลจะไปดึงพอลมิเชลเข้ามาแทนที่แดนแอสเวิร์ธโดยด่วนนะครับพยายามเร่งกระบวนการนี้อยู่แต่อย่างที่ออนสตินกล่าวมาข้างต้นนะครับว่าตามรายงานที่เขาได้รับในตอนนี้แล้วก็จากการตรวจสอบกับข้อมูลจากคนวงในอะไรต่างๆที่เขาได้รับเนี่ยคือมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับยังไม่เข้าใกล้ในเรื่องของการดึงตัวแดนแอสเวิร์ธเข้ามาร่วมทีมเลยนะครับคือเรื่องของความเคลื่อนไหวยังอยู่เท่าเดิมครับการเจรจายังคงชะงักอยู่ในเรื่องของการที่แมนยูต้องจ่ายค่าชดเชยเท่านั้นนะครับมันค้างกันอยู่แบบนั้นหลายวันติดต่อกันแล้วก็โอเคนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นข่าวที่แตกต่างกันออกไปส่วนตัวของผมก็แนะนำง่ายๆแล้วกันนะครับว่าตอนนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าแดนแอสเวิร์ธเนี่ยเตรียมมาเราเข้าใจอย่างนี้ครับว่าแค่รอก็พอครับว่าจะมาในช่วงไหนนะฮะเพราะว่ายังไงดูแล้วเนี่ยนะครับทาง Ineos เขาเอาจริงเอาจังแน่นอนนะครับแดนแอสเวิร์ธก็มีใจที่จะมานะครับส่วนในเรื่องของการที่ว่าขั้นตอนมาถึงตอนไหนอะไรอย่างไรเนี่ยทุกคนอาจจะอยากฟังข่าวความเคลื่อนไหวก็ฟังกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดทุกคนเบื่ออะไรต่างๆก็ผมมองว่าตัดแบบรวบรัดเนี่ยก็คือเรามีโอกาสได้สูงอยู่แล้วแหละสำหรับแดนแอสเวิร์ธเพียงแต่ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนเท่านั้นเองนะครับในช่วงปีนี้หรือปีหน้าก็ตามแต่มันก็อยู่ที่ทางฝั่งของ Ineos ด้วยว่าจะยอมจ่ายค่าชดเชยหรือเปล่านะครับปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็มีข้อมูลออกมาจากเดอะมิลเลอร์ครับมีการเล่นข่าวกันออกมาว่า Manchester United เตรียมเปิดศึกนอกสนามกับทาง chelsea เพื่อเซ็นสัญญากับมิลอสเคอร์คิสนะครับแบ็กซ้ายของทางบอร์นมัธนะครับซึ่งแมนยูกำลังพยายามที่จะเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่แมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับแบ็กซ้ายตัวหลักบาดเจ็บแล้วก็ตัวสำรองบาดเจ็บทั้งซีซั่นนะครับสำหรับเคอร์คิสเนี่ยย้ายมาร่วมทีมบอร์นมัธจากเอซัดอักมานะครับทีมจากลีกฮอลแลนด์ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับซึ่งจากผลงานของเจ้าตัวเนี่ยมันก็ไปเตะตา Manchester United แล้วก็ chelsea นะครับที่ต้องการแบ็กซ้ายรายใหม่อยู่พอดีนะครับซึ่งตอนนี้แบ็กซ้ายรายนี้วัยเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นครับลงเล่นให้กับบอร์นมัธไปแล้ว 26 นัดในช่วงฤดูกาลนี้ด้วยครับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะมีการเคาะออกมาเท่าไหร่กันแต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะแพงเกินไปนะครับก็เป็นข่าว gossip ทิ้งท้ายกันที่เอามาฝากกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ